ไงน้องรักวันนี้เราจะมาเล่นเกม อ้าวแปดแสน sub แล้วเหรอวะเอาเป็นว่าคลิปต่อไปเนี่ยกูอาจจะทำ คิว แอนด์ เอ นะให้พวกมึงเนี่ยพิมพ์คำถามไว้ในคลิปนี้มึงอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกูเนี่ยก็ลองถามมาได้เลยนะน้องรัก เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยว่าใช่แหละครับเพียงแค่คุณกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการชักมากเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์นะน้องรัก สวัสดีเพื่อนๆเอ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มคลิปเองฟังกูให้ดีเรามีสมาชิกใหม่ซึ่งมาแทน Android เพราะว่า Android ไม่ว่างก้าวออกมา มึงจะอื้อมาทำไม แนะนำตัว อ่ะไปไปมึงไปไปยืนที่เดิมไปวันนี้นะเพื่อนเรามีภารกิจอันใหญ่หลวงเราต้องไปถึงด่านที่ยี่สิบมึงไหวกันไหม สถานที่แรกของเราเนี่ยเป็นบ้านแวมไพร์แต่เราก็ผ่านมาแล้วล่ะเราน่าจะมีประสบการณ์อยู่เพราะว่าก็เล่นมาหลายรอบแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน
ค่อยๆนะเว้ย
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆหาของที่มีค่าใส่รถเข็นตอนนี้ยังไม่เจอ
ว่า
ตอนนี้กูเหมือนกูอยู่ในเรือดำน้ำเลยเพื่อนกำลังส่องอยู่เนี่ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันเพื่อน
ไปกูไปกู ไปกูไปกู
ใจกันเอ้ยมึงเอ้ยไอ้แจ็คเจ็ดพันเลยสามพันเอ้า
ไปกูไปกู
มึงเล่นดีๆดิมันจะพลาดไหมเนี่ยเอ้าแยกย้ายกันหาของ อะไร อะไร เฮ้ยมึงเคยดูในคลิปใน TikTok ไหมที่มันจับทุ่มอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ ไอ้น้อง
เพื่อนรถรถอยู่นี่เพื่อนรถอยู่นี่
เพื่อนทางนี้รีบมา
ไม่มีอะไร
มันออมอยู่
เฮ้ยนี่มันเข็มทิศไอ้
นี่สัตว์ปากดีเหรอ้
ได ได้
เบาๆเบาๆมึงโดดตัวทุบทุบมันได้อะต้องมีคนเสียสละ ปอ ฟ้า
พี่เห็นแจ็คกี้กิ้งเข้าไปแล้วโดนมันทุบตายอ่ะ
พี่แจ็คตายแล้วเหรอ
ใช่
มาดิซัด มาดิซัด
เฮ้ย
มาดิซัด มาดิเฮีย มาดิเฮีย อ้า
เอาละสหายตามฉันมาทำเหมือนเป็นเซียนไม่ใช่ผู้เล่นใหม่หยิบรถเข็นแล้วตามมาหาของที่จำเป็นใส่ในรถเข็นเฮ้ยมึงไม่หาของเลยอะ
ไอ้ตาปุ่ม Fuck you
ว้าว
So many accessory
เอาเอาเข้ามาเอารถเข็นเข้ามาข้างใต้เตียงอีก
Four thousand four thousand
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
มันมันดับหน้ากูเพื่อนเรื่องกูเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อนเพื่อนของครบแล้ว
ถ้วยเพื่อนเจอถ้วยเจอถ้วย
เดี๋ยวไปอีกห้องนึงมา วางวางวาง เฮ้ยไอ้แกมา
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาทุบเลยเอาทุบเลย ไอ้เพื่อนช่วยด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย ไอ้ลิงไอ้ลิง กาย
เฮ้ย
มึงจะโอ้ยทำไม กูกูจะตายไอ้เหี้ยไอ้กูจะตายพอแล้ว
มันมีตัวอะไรลูกเขาอยู่หน้า
โอ้ยมึงไปไกลๆไอ้เหี้ยเลยกูจะตาย เอ้ยน้องเดี๋ยวมีรักษาเอ้ยกูตาย เอาล่ะเพื่อนๆเรามี bucket หมื่นสามเอาให้กูทั้งหมดเลยอันนี้คือที่เพิ่มเลือดฮิวอัปเกรด
อุ้ยแจ็คแจ็คปืน
ยังไม่จำเป็นยังไม่จำเป็น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เสียงอะไรวะ
อะไรติดปีดอะ
พอแล้วเล่นอ่ะพอเหงยขี้เกียจตัดปราสาทนี้เราก็รู้ว่าความโหดของมันเป็นไง
ออกมาเจอเลยเหรอ
เพื่อนนินิโคลัสนิโคลัส
ไม่ใช่เพื่อนไหนทำเหมือนเป็นเซียนเรียนมาเปิดประตูเลย
มาม่ามาม่าเข็นหนูหน่อยมาม่า
ได้นี่มันชุดของ
ที่เนี่ย
The Wizard of God World ช้อปปิ้งยังมีสติเพื่อนเลี้ยวซ้ายเลย
จะไปพัน
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครกรีดวะ
เฮ้ยอะไรเพื่อนข้างหลังคืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้คืออะไรเพื่อน
หยิบมาใส่รถเข็นเลยเพื่อนแจกันแจกันหยิบมา
โว้
อย่าอย่า
กูเจอหนังสือเวทมนต์
ไหนโอ้ไล่คาถาได้นะเว้ยอันนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เออมึงใช้ดิ
เนี่ยใส่แล้วเพื่อนใช่ยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ด้านขวานี้มีอะไรแน่นอนอย่าเปิดได้คิว
มาม่าอยากกินลูกอมมาม่าหนูอยากกินลูกอม
เงียบๆนี่เราอยู่ในห้องปลูกต้นไม้ของ Excalibur
เฮ้ยยาอะไรเพื่อน
ฮะ
เฮ้ยมันเอาให้กูมันเอาให้กูให้กินไอ้ลิงกินไอ้ลิงกินดิ
อะไรอ่ะ
มึงมึงพูดอะไรกันน่ะ อ้า
ตาบอกให้เป็ดเป็ดอย่าไปจับมันเพื่อน
อย่าอย่าอย่า
อย่าไปจับมัน
ไอคิว ยัดเป็ดเลย
จะ
คิวคิว ชิบหายแล้วกูจะช่วยมึงไงเนี่ย ไอคิวไอคิวมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอคิวเหลือเป็นหัว
โอ้
ที่รถเราไม่ปลอดภัยข้างหลังน้องข้างหลัง
อะไร
อะไร
หุ่น
วะเนี่ย
อะไร
ไล่กาหุ่นไล่กา
ไหน
โอ้ย
อุ้ยตัวอะไรวะเพื่อนหุ่นไร้กาสแกโคเหรอเพื่อน
เอ้ยยิ่งกว่า Scarecrow อีกไอ้สัตว์
อุ้ยอย่าตามดิให้มันมันตามพี่ไว้เป็ดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรอไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว finally เลือดกูเหลือหนึ่งมึงทำอ่ะพ่อมึงอ่ะเอาเลือดมาแบ่งดิไอ้ดำ
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ พ่อมึง
เอ้า
แสดงว่าตอนนี้เราต้องมาเปิดสวิตช์เหรอ
ไม่เพื่อนเราต้องเก็บของแล้วก็เราต้องไปสำรวจทางนี้
เดี๋ยวแล้ว
คุณนายเล่นเกมนี้เป็นไหมเนี่ยมันต้องไปทางนี้
ทางนี้
เบื้อ
กูไม่รู้ว่าขึ้นไปอ่ะเราอาจจะได้ลงมากันหรือเปล่าแล้วมีโอ้ยเหี้ยยังพูดได้เสร็จเลย
คนคนนี้คนคนนี้คนนี้ใครเพื่อนเจลา
no no no
ไหน
โต้เหรอเพื่อน
no no no
ไม่ นี่คือ Woodman
พอเกวง
อะไร
ไอ้ปอมึงระวังนะปราสาทนี้ผีดุ
ถ้ามันฟันเราเราจะเสี่ยงเงินไหมเนี่ยโอ้โหกูไม่ใช่ละ
ตัดไงเพื่อนตัดไง
ย้อนกันไหมย้อนย้อนครับย้อนครับ
ใครได้เห็น เธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็น ต่อให้ร้อนก็เป็นคน
ผีตัวนี้ไม่ชอบซีนายด้วยวะ
ตัวมันเลยเพื่อนตัวมันเลยตัวมันเลย
จะไป
เพื่อน
ไปเพื่อนไปตรงเลยเพื่อนเฮ้ยมาถึงที่ขายแล้วนี่
ไปขายเลยเพื่อนกูจะฆ่ามัน ไอ้สัส
มึงต้องมึงต้องทบจากข้างหลังเพื่อน
อ๋อเหรอ
กูไปไงไอ้บอลรอกูด้วยดิ ไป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 
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
เพิ่มเลือดอ๋อไม่น่ารอดไปเลยเอ้าเหี้ย
ที่เหลือไม่รอดใช่ไหม
เฮ้ยใครไปสตาร์ทรถข้าวกูเมื่อกี้
ก็ไม่
พลังงานเฮ้ยเฮ้ยมึงเอามึงเอาพลังงานมาอีกเอาอีกเพิ่มอีกเป็นสี่ stamina upgrade เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไอคิวไปหยิบมาดิ
ได้ได้ได้เพื่อนได้ได้
อันนี้อันนี้อะไรสีฟ้า
อ๋ออันนี้
<laughs>
เลเวลสาม
อุ้ย
มึงประสบการณ์น้อยพวกกูผ่านกันมาก่อนแล้วภารกิจสองทับสามหมื่นห้าเริ่มกันเลยโอ้
ถือแล้วหมุนถือแล้วหมุน
นั่นเป็นของเอลซ่าลิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าพังไปเลย
กอลัมแจ็คกอลัม
กอลัม กอลัมไอ้ปอถอยลัก
ต้องถอยไปในห้องอุ้ยเสียงดังอ่ะ
ปอเบิร์ดปอ
เปียงรอดเปียงรอดกูดักอยู่
ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรวะ
มันอยู่กับหลังกูไอ้ลิงผมไม่อยากมาทางกูนะผีมันอยู่ตรงนี้เพื่อน
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว
ว่าไงเพื่อน
โอ้ยโอ
ลิงลิง้มา
ยพอตายหมาหมุนฟรีอีต้องหมุนที่บ้านโอ้ยเฮ้ยรถเข็นอยู่ไหนวะ
นี่นี่ไปเลยไปเลยสวย
รถเข็น โอ้
ยองไคเฟอร์
ลิง
ยองไคเฟอร์ตายแล้ว
อะไรตัวอะไรอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย
มีราคาด้วยเหรออุ้ยอะไรอะ
เล่นไหนพ่อมึงอะ
กินได้ได้กินได้ได้อ้าวไอ้ลิง มันเป็นระเบิดปอ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนตายหมดแล้ว
ไอ้ลิง
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้เพื่อน มันตามกู item ในเกมนี้สามารถใช้เป็นอาวุธได้ใช่ไหม
ทุบทุบไปกอลัมเลยนะ
มันอยู่ไหน
กูว่าอยู่แถวนี้แหละกูได้กินเปรี้ยวๆมันแล้วรถเข็นเราหายไปไหนอะไอ้กอลัมเอารถเข็นเราไปเพื่อน เพื่อนมึงทำอะไรมึงเนี่ย ทางนี้มันดูเหมือนว่าจะทางใหญ่มา
ระวังด้วยนะอันตรายมาก
เพื่อนเปียโนสวรรค์
แสดงว่าอะไรราคาดีนะโอ้โหเพื่อนหมื่นเก้า
อ๋อเอาเพื่อนเดี๋ยวกูกลับลำก่อน
เรือต้องยกไปไหมอันนี้มันจะร่วงไหมเพื่อน
ไม่ล่วงไม่ล่วง
ไม่น่ารอด
<laughs> เอาโอเคโอเค
โอเคโอเค
มึงเอียงหน่อยเอียงหน่อย
กูเอียงละกูเอียงสุดๆแล้วเพื่อนตอนนี้
โอ้กูว่ากูว่าต้องขายรอบสองหรือเปล่าวะเก็บไปขายรอบสองเถอะปะเอาเอาเข้าไป
งั้นระวังไว้นะ
เอา
เข้าไปเหรอ
เอาเอาเออเอาเอาเอาเข้าไปที่เดิมอะ
ไปยังไงวะเนี่ยแม่งติดมากเลยว่ะ ไม่มาว่ะ
<laughs> ยกอ่าโอเคเข้าไป อ้าเอ้ยข้างในมีของหลายชิ้นเลยปะ โอ้ย
ระวังนะแจ็คกี้
อยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกู
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
สู้ได้ไหม
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเพื่อนมันวอนตีนกูเพื่อนช่วยหน่อยอิสมิลาโอ้เพื่อนเรือแจ็คอโรส โอ้เพื่อนกูขอโทษกูกูขอโทษ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้โห กอลัมกอลัมแจ็คกี้กอลัมไป
เพื่อนกูช่วยมึงเอง ไอ้กอลัม มาดิ ป้าเพื่อนป้า เอ้ยทางนู้นทางนู้นมีซันตาคลอส ปอมึงอยู่ข้างๆมันนะ กูบอกแล้วกูบอกแล้วซันตาคลอส ข้างหน้าหวังว่าจะมีของนะตอนนี้ตายสามศพน้องรัก เฮีย ไปแล้วไป โอ้ อีอีเบล อีเบล ไม่ โอ้ยเบลคือผมจับมันแล้วมันก็ร้องอ่ะอาจจะต้องใส่รถเข็นเลยนะ อ่าฮะ เออแชมเปญย่าตัวไหนทรายอีกโอ้น้ำน้ำแตกน้องรัก
ใช่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
พี่พี่พี่
ปอปอ
ฮะอะไรวะ
พี่พี่
ปอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เก็บเก็บของใส่ตู้ดิลิง
คิดไง อันไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ
ลิง ลิงไอ้
เฮ้ย
อุ้ยตัวอะไรไม่รู้
ปอ
มันใส่หัวกูมันใส่หัวกูช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้ปอ ปอ
เฮ้ย
อย่า
ปออย่าไปอ้วกในห้องน้ำเพื่อนไปอ้วกในห้องน้ำนั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวกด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 จะโค
ว้าว
ไป
ไอ้ปอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนี้เมาจัดเลยว่ะเมาจัดเลยว่ะ
มึงต้องมึงต้องอ้วกเยอะๆปอ
เจอกูมึงเจอกู
อยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตูเลย
ก็เลยลิงก็เลย ลิง ไอ้ปอไอ้ปอเดินกูเข้าไปเดินกูเข้าไป
ได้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 
ปอ
โอ้ย
ปอน้ำมันหมด
เอ้า
ไอ้เหี้ยนมนมปอดูมัน
เสมอไอ้พวกเสมอเสมอ เฮ้ยเนี่ยอ้วกใส่มันลิงอ้วกใส่มัน อ้วกใส่มันลิง
เพื่อนทั้งหมด
ไอ้ลิง
อ้วกใส่มันลิงอ้วกใส่มัน
ไอ้เหี้ยนม
กลายเป็นการเกิดบังซาซา
เฮ้ยระวังเพื่อนไอ้นมมา นมมาปอช่วยหน่อย
ไป
ว้าย
ไอ้คิว
โอ้ยโอ้ย
จ้าอย่าอ้วกใส่กู
อย่าอ้วกอย่าอ้วกอย่าอ้วก อ้วกใส่เสมอ เสมอ
อ้วกใส่เสมออ้วกใส่เสมอ
เสมอเสมอเออ
ไอ้ปอ
เพื่อนมันเสมอมา
กูไปแล้ว กูกดฆ่าแม่งเลยแล้วกัน ตาย
เอาละเอาละเอาละ
ไมเคิลแจ็คสัน station
รอบนี้เราเล่นแบบจริงจังแบบ pro player นะน้องรัก เพื่อนเอ้ยโครงกระดูกมนุษย์พวกเราเป็นหุ่นยนต์นี่ลิงแล้วมนุษย์นี่ใครวะ
เออเออเอเลียนเอเลียน
ยกเลยน้องอย่าให้เสียของมึงไปก่อนมึงไปก่อนไปเลยไปเลย
ยกอยู่เพื่อนยกอยู่โอ้โหหนักจัดเลยวะ
ยกยกยกโอ้ค่อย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 ระวัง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 มุมกระดูกเพื่อน
ดูดูหลังหน่อยเพื่อน
Wither Skeleton อยู่ในนี้
โอ้เยอะมากเลย
อุ้ยสองหมื่น
ระวังนะ
กูว่าได้สองหมื่นหรอ
มันน่าจะกินไปให้เรารอบหน้าได้ไหมเรา
โอเค
ไอ้ดำหายไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำหาย
ต้องเจอห้องมีปุ่มนะ
อุ้ยไอ้ดวงตาไอ้ดวงตาเพื่อน
ปอ
ตา
อะไร
เพื่อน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 อันตรายอันตราย
ตาตาตา
ก้มก้มพี่ก้ม
ออกจากห้องเพื่อน
ปอปอก้ม
ก้มก้ม
ก็อยู่ก็อยู่
ก้มก้มไป
เอ้ย
เพื่อนระวังระวัง
ไปเร็วตายชีวิต
ไปยังไปยัง
ไป ไป
<laughs> ทางนี้เพื่อน
ก้มลงไปทางลงไปทางลงไปทาง
อุ้ยอุ้ยเอเลี่ยนเพื่อนเอเลี่ยนมึงไม่เคยเห็นหรอ
ยายเปิดประตูไปเลย
ปอมึงเห็นไหม
มันไปแล้ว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 
เห็นละ
ขวามีเอเลี่ยนเพื่อนมอบ
เหลือเจ็ดกล่องนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมานั่งสมาธิอยู่เพื่อนมันเป็นมิตร
ตัวตัวเฮียเนี่ย
มาเป็น
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
เพื่อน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 
เฮีย ธรรมะธรรมโมนั่งสมาธิ
รอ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 
แจ็ค แจ็คอย่าฆ่าอย่าฆ่าธรรมะ
ไป
แจ็คธรรมะตาย
อุ้ย ธรรมะ
ตายเหรอ
ฆ่าธรรมะทำไม
<laughs> เท่าไหร่วะ
สี่พันห้าสี่พันห้า
ทำไมคุณอิม
เจ้าแม่เพื่อนเพื่อนนี่ห้องแช่แข็งเหรอกูว่ามีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ตรงนี้ว่ะ
เอาถนนพระรามสอง
ไม่ใช่อ๋อปืนไฟ
แดด
ปุ่มน่าจะอยู่ที่นี่ไหม
เพื่อนปุ่มอยู่นี่นี่มันเครื่องคอมพิวเตอร์นี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางจานก่อนเพื่อน
เอาไม่เพื่อน
เฮ้ย
กูว่าไม่ต้องวางแล้วไอ้สัตว์ลงมาเดี๋ยวมาเออว่ะไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
มันจะพังหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะ พังมันจะพัง
แจ็ค
<laughs>
เรารีบไปแล้วมันจะมีปีศาจร้าย
จะไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้น เพื่อนเพื่อนมึงหายที่ซ่อนไว้ไวเลย
กูจะวิ่งเข้าไปเลย
อย่าเพื่อนอย่าอย่านั่นเป็นความคิดที่โง่มาก
อ่ายังมันวิ่งไม่ได้
มันแค้นเราบาปาระเบิดใส่มันเลย
อุ้ยเพื่อนเอ้ย
อุ้ยไปไปไป
ไอ้ลิง
ผมมีทางหนีนึง
ไอ้แจ็คมา
เดี๋ยวว่าโอ้ย
คุยไอ้เหี้ยมาธรรมกายคุย
ไอ้แจ็คเข้าไปหามึงแล้ว ไอ้ธรรมกายไปแล้ว
พระธรรมกายครับพี่คิว
ไอ้ปอหายไปไหนอะ
เฮ้ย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 พี่ปอ
ไอ้ปอจะฆ่าเราเฮ้ย ว้า
เอ็กตาจำหมื่นสอง
เอาเฮียเฮีย เฮีย กูฆ่าเหรอกูไม่ได้ฆ่าเอาละเพื่อนเมื่อกี้เราใช้ได้อย่างประหยัดมากเลย
กูเห็นเลือดกูเห็นยามันกระแทกกันมันก็ดับไปเลยอ่ะ
อ้าว
เลเวลสี่นี่เป็นเลเวลสี่แล้วเรามาไกลกว่าทุกรอบแล้วคำสาปยังคงติดตัวกับปราสาทนี้ไอคิวนี่ห้องห้องสารภาพบาปเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนดนตรีแปลกๆเพื่อนเงียบกันก่อน save stamina ไว้
เฮ้ยเฮ้ยมีกล่องมีกล่องกล่องราคาหนึ่งหมื่น
ฮะแจกันอยู่ตรงนี้
โอ้ใส่ไม่ได้แน่เลยว่ะเพื่อน
มันมันเลยแล้วอ่ะ อืม ไม่ไม่อย่าเพิ่งเก็บไว้หรอก
พี่แจ็คพี่พี่แจ็คพี่เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กูคุมพลังไว้อยู่ กูคุมพลังไว้อยู่
อะไรวะเพื่อน
โอเคเพื่อนกลับหลังกลับรถได้อยู่
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเพื่อนมันมาแล้ว
โอ้โห
ไม่ไม่ใช่ทิ้งกูดี
เฮ้ยทำไมกระรอกตัวนี้หน้าตามแปลกๆวะมันอ้วนวะเพื่อน
เพื่อนมึงมึงต้องเอาไม้ตีกอลัมอ่ะได้
โอ้ไอไอตัวจากค่ายทำหนังยูเนมาแล้วเนี่ย
ช่วยหน่อยนะ
พร้อมมีกูมีระเบิด
เนี่ยไอด้านหน้าเนี่ยไอตัวยูเนมาแล้ว
ระเบิดแล้ว
ตายไหมตายไหม
ตายเปล่า ตายไหม เอาเลยโทมัน อ้า
กูเดี๋ยวกูฆ่ามัน
ทีมต้องตายด้วยกระโปรง
ทุบมันน้องพี่จุ๊ก
ได้
โอ้โห
มาได้เจอ กันวะ
พอเลย โอ้ยอุ้ยมันกัดเงินไม่เลิกเลย
เฮ้ยมัน มันคุย โอ้โห
อีเวนเงินกูทุบหามมึงเหรอ
มันมาทางนี้แหละ
โอ้
โอ้ my god
กูว่าเดี๋ยวเราเราอ้อมหลังอ้อมหลังไปจับมันล้มมัน
ย้อน
อุ้ยเดินอย่างเร็วเลย
โอ้โห
นั่นแหละ